แต่เบื้องหลังความรักนี้กลับซ่อนความลับและเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนต้องตะลึง คุณพร้อมจะรู้ความจริงที่ไม่มีใครบอกใครหรือยัง เมื่อครูสาวญี่ปุ่นวัย 25 ปีเดินเข้าสู่ห้องเรียนที่เต็มไปด้วยแสงแดดยามเช้า อากาศเย็นสดชื่นกระทบผิวหน้าเบาๆ แต่ใจเธอกลับเต็มไปด้วยความกังวล สายตาของนักเรียนในห้องจับจ้องเธอด้วยความอยากรู้ เธอพยายามรักษารอยยิ้มให้มั่นคง แต่ภายในลึกๆรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นคลอน เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยินในหู ร่างกายของเธออบอุ่นและบอบบางในเวลาเดียวกัน เพราะเธอเพิ่งค้นพบว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ พ่อของเด็กนั้นคือชายวัย 53 ปี ชายที่เป็นครูใหญ่ในโรงเรียนเดียวกัน ผู้ซึ่งเธอไม่เคยคาดคิดว่าจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขา ทุกครั้งที่เธอมองตาเขา ความรู้สึกผสมปนเปกันระหว่างความหวาดกลัวและความหวัง เสียงกระซิบเบาๆของลมผ่านหน้าต่างทำให้บรรยากาศในห้องเรียนเงียบสงัด เหมือนกำลังรอคอยบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอรู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ธรรมดา และในใจลึกๆกลัวว่าสิ่งนี้จะทำลายชีวิตของเธอ วันหนึ่งหลังเลิกเรียน เธอนั่งอยู่ในห้องทำงานของครูใหญ่ แสงไฟสลัวจับเงาของทั้งสอง สายตาของเขากลับมองเธออย่างหนักแน่น เสียงประตูปิดลงอย่างเบามือ แต่กลับทำให้หัวใจเธอเต้นแรงผิดปกติ เขาค่อยๆวางมือบนโต๊ะใกล้กับมือของเธอ ความรู้สึกแปลกประหลาดแทรกซึมเข้ามาในใจ ราวกับมีสายลมเย็นพัดผ่านกลางใจ ทันใดนั้น โทรศัพท์ของเขาดังขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว ทำให้บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เขายกโทรศัพท์ขึ้นรับเสียงด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา คำพูดที่ได้ยินจากปลายสายทำให้ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป เธอเริ่มรู้สึกว่าความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย และชีวิตของเธอไม่อาจเหมือนเดิมได้อีกต่อไป เสียงนาฬิกาติ๊กต๊อกดังขึ้นช้าๆ เหมือนเวลากำลังเดินช้าเพื่อรอการตัดสินใจครั้งสำคัญ ความรู้สึกของเธอผสมปนเปกันระหว่างความหวังและความกลัว ในใจลึกๆมีเสียงกระซิบเตือนว่า บางครั้งรักข้ามรุ่นอาจไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจแต่เป็นบททดสอบที่หนักหน่วงเกินกว่าจะรับไหว ร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย พร้อมกับน้ำตาที่เริ่มไหลออกมาอย่างเงียบๆ ในค่ำคืนนี้ความลับของความรักข้ามรุ่นกำลังจะถูกเปิดเผยอย่างเต็มรูปแบบ และไม่มีใครรู้ว่าเส้นทางนี้จะนำไปสู่ความสุขหรือความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลืม แสงไฟในห้องทำงานส่องสะท้อนบนโต๊ะไม้เก่า เธอนั่งนิ่งรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน เสียงหัวใจดังก้องกังวานในหู มือที่วางอยู่บนโต๊ะเริ่มเย็นเฉียบ สายตาของเขาหันมามองเธออย่างเต็มไปด้วยความเศร้า เธอรู้หรือยังว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเรา น้ำเสียงเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น เธอไม่กล้าตอบอะไรรู้สึกเหมือนคำพูดนั้นทิ่มแทงเข้ามาในใจ ภาพอนาคตที่เคยสดใสเริ่มพร่ามัวและมืดมน เสียงฝนเริ่มตกลงมาเบาๆนอกหน้าต่าง หยดน้ำกระทบกระจกเป็นจังหวะเหมือนเรียกความหวาดกลัวในใจให้ตื่นขึ้น เขาลุกขึ้นช้าๆเดินไปที่หน้าต่าง หันหลังให้เธอพลางพูดเสียงต่ำโลกนี้ไม่ได้พร้อมสำหรับเรื่องแบบนี้ ความเงียบยาวนานครอบคลุมห้องทั้งห้อง หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ภาพความจริงที่เธอพยายามปิดบังกำลังเผยตัวขึ้นอย่างชัดเจน เธอไม่อาจหนีความจริงนี้ได้อีกต่อไป ในความมืดมิดของคืนหนึ่ง เสียงน้ำตาและความกลัวปะปนกันอย่างรุนแรง ความรักที่เคยสวยงามกำลังกลายเป็นเงามืดที่หลอกหลอน และเธอรู้ดีว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอลุกขึ้นอย่างไม่มั่นคงรู้สึกเหมือนขาอ่อนแรง ลมหนาวพัดเข้ามาจากหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ เสียงฝนหนักขึ้นเรื่อยๆเป็นจังหวะกระหน่ำ ใจเธอร้อนรุ่มจนแทบระเบิด เขาหันกลับมาช้าๆ ดวงตาของเขามีความเจ็บปวดและความเสียใจที่ลึกซึ้ง เราไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้อีกแล้ว คำพูดนั้นกระแทกใจเธออย่างแรง ในวินาทีนั้นเธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดหมุน แสงไฟสลัวรอบตัวเหมือนละลายหายไปในความมืด เสียงฝนและเสียงหัวใจที่เต้นแรงกลายเป็นสิ่งเดียวที่เธอได้ยิน น้ำตาไหลรินจากดวงตาอย่างไม่อาจห้าม ความกลัวและความหวังผสมปนเปกันจนกลายเป็นความเจ็บปวด เธอหยิบท้องของตัวเองเบาๆ รู้สึกถึงชีวิตที่กำลังเติบโตอยู่ภายใน แต่โลกภายนอกกลับเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เขาเดินเข้ามาใกล้สัมผัสมือเธออย่างแผ่วเบา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอสั่นไหวอย่างแรง แต่ในใจลึกๆก็ยังคงมีคำถามมากมายที่ยังไม่มีคำตอบ ในค่ำคืนนี้ความรักและความกลัวปะปนกันเป็นเรื่องราวที่ไม่อาจเลือนหาย ความเงียบเข้าปกคลุมรอบกาย เสียงฝนยังคงกระหน่ำไม่หยุดหย่อน เธอหลับตาลงช้าๆ ปล่อยให้อารมณ์ทั้งหมดไหลทะลักออกมา ในความมืดนั้น เธอเห็นภาพอดีตและอนาคตเลือนรางสลับกันไป ใบหน้าของชายผู้ใหญ่ยังคงจับจ้องอยู่ในความทรงจำ แต่ในขณะเดียวกันความหวังของชีวิตใหม่ก็เติบโตขึ้นในอกเธอ เสียงลมหายใจของทั้งสองผสานกันอย่างไม่แน่นอน แต่ในความไม่แน่นอนนั้นกลับมีความอบอุ่นซ่อนอยู่ เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ก็เต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง ในใจของเธอเกิดคำมั่นสัญญาเงียบๆว่าจะเผชิญกับทุกอย่างด้วยความกล้าหาญ และจะไม่ปล่อยให้ความกลัวมาครอบงำชีวิต ค่ำคืนนี้ไม่ใช่แค่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่แท้จริง เรื่องราวของรักข้ามรุ่นที่พลิกล็อก และชีวิตใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในใจของครูสาวผู้นี้ แสงไฟจากโคมไฟโต๊ะทำงานสาดส่องลงบนใบหน้าของเธอ ทำให้เห็นทุกหยดน้ำตาที่ไหลรินอย่างชัดเจน ความเงียบในห้องกลับหนักแน่นเหมือนมีแรงกดดันซ่อนอยู่ เสียงฝนภายนอกเริ่มเบาลงแต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยพายุรุนแรง เธอถอนหายใจลึก หาหะ พยายามรวบรวมความกล้าเพื่อเผชิญกับความจริงที่กำลังจะมาถึง โทรศัพท์ของเธอสั่นขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้รีบรับ เธอวางมันไว้ข้างตัวอย่างระมัดระวัง ในใจมีคำถามมากมายที่ยังไม่มีคำตอบ อนาคตจะเป็นอย่างไร ชีวิตที่แตกต่างของคนสองรุ่นจะสามารถเดินไปด้วยกันได้หรือไม่ เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ เขากลับมานั่งข้างๆ เธอ จับมือเธอไว้แน่นด้วยความอบอุ่นและมั่นคง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะผ่านมันไปด้วยกัน คำพูดนั้นเหมือนประกายไฟเล็กๆที่จุดความหวังในใจเธออีกครั้ง ทั้งสองนั่งอยู่ด้วยกันในความเงียบสงัด เฝ้ารอวันพรุ่งนี้ที่อาจเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล แสงไฟนวลสาดส่องผ่านหน้าต่างอย่างอ่อนโยน ความเงียบของห้องทำงานยังคงปกคลุม แต่ในใจของครูสาวกลับเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวที่ผสมผสานกัน เธอมองไปที่ท้องฟ้าภายนอก เมฆสีเทาค่อยๆเปิดทางให้แสงอรุณเริ่มส่องผ่าน เสียงนกร้องในยามเช้ากระทบโสตประสาท เหมือนเตือนใจเธอว่าชีวิตยังคงเดินหน้า เขาจับมือเธอไว้แน่นยิ่งขึ้น ดวงตาของเขาเปล่งประกายความมั่นใจ ไม่ว่ายังไงเราจะเผชิญไปด้วยกัน คำพูดนั้นเป็นเสมือนเกราะกำบังให้เธอก้าวต่อไป แม้เส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและคำถาม แต่คืนนี้เธอรู้แล้วว่า รักข้ามรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ แต่มันคือการเดินทางที่ท้าทายและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล แสงอรุณเริ่มทอแสงอ่อนๆผ่านม่านหน้าต่าง ทำให้ห้องทำงานที่เคยมืดมิดค่อยๆสว่างไสวขึ้น ความรู้สึกหนักอึ้งในอกเริ่มคลายลงเล็กน้อย แต่ความจริงที่รออยู่ข้างหน้ากลับยิ่งทวีความหนักแน่น เสียงนกร้องและลมพัดใบไม้กระทบกันเป็นจังหวะ กลายเป็นเสียงเรียกเตือนให้เธอต้องตัดสินใจ ชายวัย 53 ปียังคงนั่งอยู่ข้างกายเธอ มือที่จับมือเธอไว้แน่นเริ่มปล่อยเบาๆ เหมือนทั้งสองกำลังเตรียมใจสำหรับบททดสอบที่จะมาถึง เธอหันมองเขาอีกครั้ง เห็นความเหนื่อยล้าแต่ก็มีความหวังซ่อนอยู่ในแววตา หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรง พร้อมกับคำมั่นในใจว่าจะไม่ปล่อยมือจากเส้นทางนี้ ไม่ว่าชะตากรรมจะพาไปทางใด เพราะรักข้ามรุ่นนี้คือเรื่องราวที่เธอเลือกจะสู้ด้วยใจทั้งดวง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าของเธอ แม้จะมีความกลัวซ่อนอยู่ลึกๆ แสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาเติมเต็มความอบอุ่นในห้อง เสียงนกร้องและลมที่พัดผ่านหน้าต่างกลายเป็นเพื่อนเคียงข้าง เธอลุกขึ้นอย่างมั่นคง สายตาที่เคยหวั่นไหวกลายเป็นแววตาที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ชายวัย 53 ปียืนขึ้นเคียงข้างเธอ พร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกันอย่างไม่ลังเล วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ เรื่องราวของความรักที่ข้ามผ่านความต่างของวัย และบททดสอบที่จะทำให้พวกเขาเข้มแข็งยิ่งขึ้น ทั้งสองก้าวออกจากห้องด้วยใจที่พร้อมรับมือกับโลกภายนอก ด้วยความหวังและความกล้าที่จะเผชิญทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เมื่อทั้งสองก้าวออกจากห้อง บรรยากาศภายนอกยังคงเต็มไปด้วยเสียงชีวิตที่เคลื่อนไหวอย่างไม่หยุดหย่อน แสงแดดยามเช้ากระทบกับใบไม้สีเขียวชุ่มชื่น ลมพัดผ่านเบาๆพัดพาความหวังและความฝันให้ลอยไปไกล เธอสูดลมหายใจลึก หาหะ รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเริ่มต้นในชีวิต ชายวัย 53 ปีเดินข้างๆอย่างมั่นคง ทั้งสองรู้ดีว่าทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่หัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเชื่อมั่น จะช่วยให้พวกเขาผ่านพ้นทุกอุปสรรคได้ เรื่องราวรักข้ามรุ่นที่พลิกล็อกนี้ ยังคงดำเนินต่อไปด้วยความหวังและความกล้าที่ไม่มีวันหมดสิ้น แสงแดดอบอุ่นสาดส่องบนถนนที่ทอดยาวออกไป เสียงนกร้องประสานกับเสียงใบไม้กระทบกันเบา หาหะ ทั้งสองก้าวเดินอย่างมั่นใจแม้เส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หัวใจของเธอเต้นแรงแต่มั่นคง สายลมพัดผ่านพัดพาเรื่องราวเก่าๆให้เลือนหายไปในอดีต สิ่งที่เหลืออยู่คือความรักที่ทั้งสองพร้อมจะเผชิญ แม้โลกจะมองด้วยสายตาที่ต่างไป แต่สำหรับพวกเขา ความรักข้ามรุ่นนี้คือบทเพลงที่เต็มไปด้วยความหวัง และบททดสอบที่จะทำให้ชีวิตของทั้งคู่แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าในวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ในใจของครูสาววัย 25 เธอรู้ดีว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง เธอก้าวเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ที่ปลายทางถนน ใบไม้สั่นไหวในสายลมราวกับเป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง ทุกก้าวที่เธอเดินไปล้วนเต็มไปด้วยความตั้งใจ แม้จะมีคำถามและความไม่แน่นอนที่ยังคงวงเวียนในหัวใจ ชายวัย 53 ปีหยุดเดินหันกลับมามองเธอด้วยแววตาที่จริงจัง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่ปล่อยมือกัน เสียงของเขาแน่วแน่และมั่นคง เธอพยักหน้าอย่างเต็มใจ หัวใจเต็มไปด้วยพลังที่ได้จากคำพูดนั้น ในวันที่ฟ้าครึ้มและเมฆดำจะมาเยือน แต่วันนี้แสงแดดยังคงส่องสว่างนำทางพวกเขาไปข้างหน้า เรื่องราวของรักข้ามรุ่นนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง เธอยิ้มบางๆให้กับตัวเองในกระจก ภาพสะท้อนที่เห็นคือหญิงสาวผู้เข้มแข็ง แม้เส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่หัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง จะเป็นแสงสว่างนำทางให้เธอก้าวเดินต่อไป เสียงนกร้องและสายลมยังคงพัดผ่าน เป็นเพื่อนร่วมทางในทุกย่างก้าวของชีวิต ในที่สุด เรื่องราวรักข้ามรุ่นที่พลิกล็อกนี้ กลายเป็นบทเรียนและความทรงจำที่ไม่อาจลืมเลือน และเธอพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่โลกนี้มีให้ แต่ในใจลึกๆของเธอยังคงมีความลังเล บางครั้งคืนที่เงียบสงัด เสียงหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่อาจควบคุม คำถามมากมายผุดขึ้นในความคิด อนาคตของเด็กน้อยที่กำลังเติบโตภายในท้อง ความสัมพันธ์ที่ถูกมองด้วยสายตาแตกต่าง เธอรู้ดีว่าทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่ความรักที่เกิดขึ้นนั้นมีความจริงใจและความหวังอยู่เสมอ เธอจึงตัดสินใจยืนหยัดและสู้ต่อไป แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร หัวใจเธอก็จะไม่ยอมแพ้ เพราะนี่คือเรื่องราวของความรักที่แท้จริง ที่ไม่มีใครจะลบล้างได้ง่าย หาหะ แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านผ้าม่านบางๆ อบอุ่นและสดใสเหมือนโอกาสใหม่ที่กำลังมาเยือน เธอหันมามองท้องของตัวเองอย่างอ่อนโยน สัมผัสได้ถึงชีวิตน้อยๆที่กำลังเติบโตอยู่ภายใน แม้จะมีความท้าทายและอุปสรรครออยู่ข้างหน้า แต่เธอก็พร้อมจะเผชิญมันด้วยหัวใจเข้มแข็ง เสียงนกร้องจ้อยแจ้จากข้างนอก เป็นดั่งเสียงเรียกให้ก้าวเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เรื่องราวรักข้ามรุ่นที่เริ่มต้นด้วยความหวาดกลัวและความสงสัยกำลังกลายเป็นบทเพลงแห่งความหวัง ที่เธอจะเขียนต่อไปด้วยมือของตัวเอง และไม่มีวันหันหลังกลับอีกเลย เธอค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง ทุกก้าวเดินเต็มไปด้วยความมั่นใจและความหวังใหม่ แม้เสียงจากโลกภายนอกจะยังคงเต็มไปด้วยคำวิจารณ์และความไม่เข้าใจ แต่เธอเลือกที่จะมองข้ามสิ่งเหล่านั้น เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น และความรักที่แท้จริงที่อยู่ในใจของเธอ แสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่างอย่างอบอุ่น เปรียบเสมือนสัญญาว่าทุกวันคือโอกาสใหม่ เธอพร้อมจะเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตด้วยความกล้าหาญ เรื่องราวรักข้ามรุ่นนี้ จะกลายเป็นแรงบันดาลใจและบทเรียนที่ทรงคุณค่าสำหรับเธอและคนรอบข้าง ชีวิตยังคงเดินหน้าต่อไป และเธอคือผู้กำหนดเส้นทางแห่งอนาคตด้วยมือของตัวเอง ในวันที่ฟ้าสดใสและลมพัดเย็นสบาย เธอเดินออกจากบ้านด้วยหัวใจที่หนักแน่น ทุกก้าวที่ก้าวไปคือการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่มีวันย้อนกลับ สายตาของผู้คนรอบข้างอาจเต็มไปด้วยคำถามและความสงสัย แต่เธอไม่สนใจ เพราะเสียงในใจบอกเธอว่า ความรักและชีวิตที่เธอกำลังสร้างคือสิ่งสำคัญที่สุด แม้จะเป็นเรื่องรักข้ามรุ่นที่หลายคนไม่เข้าใจ แต่สำหรับเธอแล้ว มันคือความจริงที่ลึกซึ้งและงดงาม เธอพร้อมเผชิญกับทุกบททดสอบ ด้วยความหวังและความเชื่อมั่นในอนาคต เรื่องราวของครูสาววัย 25 และชายวัย 53 จะดำเนินต่อไปอย่างกล้าหาญ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและโอกาสใหม่ที่รอคอยเธออยู่เสมอ เธอหยุดอยู่ตรงทางแยก สายลมพัดแรงขึ้นเบา หาหะ เสียงใบไม้สั่นไหวดังก้องในหู ดวงตาของเธอมองไปยังเส้นทางที่แตกต่างกัน เส้นทางหนึ่งเต็มไปด้วยความปลอดภัยและความคุ้นเคย แต่เส้นทางอีกเส้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความท้าทาย หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา แต่ในความกลัวนั้นกลับมีประกายความกล้าหาญที่ส่องสว่าง เสียงเรียกจากภายในดังก้อง จงเลือกทางที่ใจบอก เธอหันกลับไปมองชายผู้เป็นคู่ชีวิต เห็นแววตาของเขาที่เต็มไปด้วยความรักและกำลังใจ คำตอบในใจเธอชัดเจน เรื่องราวรักข้ามรุ่นนี้จะไม่จบลงเพียงแค่ความกลัว แต่มันจะเป็นบทเพลงแห่งความหวังและความจริงใจ ที่ทั้งสองจะร่วมกันเขียนต่อไปจนกว่าจะถึงวันสุดท้าย เธอก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แต่ละย่างก้าวเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง ลมพัดผ่านพัดพาความกังวลและความสงสัยให้เลือนหาย แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงมาอบอุ่น เหมือนเป็นการต้อนรับบทใหม่ในชีวิตของทั้งสอง เขายิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน มือของเขายังจับมือเธอแน่นไม่คลาย ไม่ว่าจะมีอุปสรรคแค่ไหนเราจะเผชิญมันไปด้วยกัน เสียงของเขามั่นคงและเต็มไปด้วยความรัก หัวใจเธอสั่นไหวและเต็มไปด้วยพลัง พวกเขาเดินต่อไปในเส้นทางที่ไม่แน่นอน แต่เต็มไปด้วยความหวัง และเรื่องราวรักข้ามรุ่นนี้ จะยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ยามเย็นเริ่มคลืบคลานเข้ามา แสงทองกระทบใบไม้เป็นประกายระยิบระยับ ทั้งสองหยุดพักที่ริมทางเดิน เสียงหัวใจของเธอและเขาเหมือนจะเต้นประสานกันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน สายลมพัดผ่านช่วยปลอบประโลมความวิตกกังวลที่ยังคงซ่อนอยู่ เธอหันไปสบตากับเขา เห็นความอบอุ่นและความมั่นคงที่เต็มเปี่ยมในดวงตาเขา ไม่ว่าโลกนี้จะเป็นอย่างไรเราจะยืนเคียงข้างกัน คำพูดนั้นดังก้องในใจเธออย่างชัดเจน และในเวลานั้น เธอรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาทั้งหมด ล้วนเป็นบทเรียนที่เตรียมเธอให้พร้อมสำหรับชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยรักและความหวัง เรื่องราวของรักข้ามรุ่นนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นอย่างแท้จริง แสงดาวเริ่มพร่างพราวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ทั้งสองยืนเคียงข้างกันใต้ต้นไม้ใหญ่ เงาของพวกเขาแตะต้องกันอย่างแผ่วเบา เสียงลมเบาๆพัดผ่านใบไม้กระทบกันเป็นดนตรีธรรมชาติ เธอหลับตาลงช้าๆรับรู้ถึงความสงบและความมั่นคงในใจ แม้เส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ความรักที่แท้จริงและความเชื่อใจในกันและกัน จะเป็นแสงนำทางให้พวกเขาก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง เรื่องราวรักข้ามรุ่นที่พลิกล็อกนี้ จบลงด้วยความหวังและการเริ่มต้นใหม่ ในวันที่ทั้งสองพร้อมจะเผชิญโลกใบนี้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและเปิดกว้าง ชีวิตใหม่ของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง